สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับอุดดี้ซีโอนอนไร่นะครับผมนะฮะแห่ง วันนี้ที่ Arita Farm วังม่วงนะครับ เช้านี้ก็เป็นประมาณตอนนี้ประมาณ8 โมงหน่อยนะครับ ที่ Arita Farm วังม่วงนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับแผนกล้องให้เพื่อนดู ฝนตกเมื่อคืนอย่างชุ่มฉ่ำตกดีนะครับ แล้วก็ ชีวิต กิจกรรมในไร่นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูกิจกรรมนะฮะ นี่คือจะบอกว่าเลยคือหัวใจสำคัญของการทำเกษตรแบบฟื้นฟูนะครับนะฮะที่ท่านเห็นอยู่นี่คือกิจกรรมปลูก หญ้าเนเปียนะครับ ก็คือปลูกในแนวกันชน ระยะที่ปลูกนี่ก็ประมาณ 50 เซนโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็จิ้มๆเหมือนกับปลูกมันสำปะหลังนะครับ พอดีฝั่งนี้ปลูกเสร็จแล้วแล้วฝั่งโน้นก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือจะไปต่อตรงนั้นน้อยนึงนะฮะ ก็มาดูให้เพื่อนๆนะครับ นี่คือแนวคันที่หรือแนวแดนนะครับ เวลาปลูกเราจะไม่ปลูกชิด ซะทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เราจะปลูกห่างจาก ไอ้เขตแนวแดนแนวคันที่ประมาณ 50 เซนโดยประมาณนะครับ ก็กะเอานะฮะ นี่ครับ นี่ยังรกอยู่นี่เอาเท้าย่ำเอาเพื่อที่จะขึงเชือกให้ตรงนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ ต้นปีมาพฤษภาฝนเหมือนจะดีหน่อย แต่หลังๆแล้งนะครับเพิ่งจะมาตกช่วงต้นเดือนกันยานี้ครับเพื่อนๆนะฮะก็มาอัปเดตให้ดูว่ากิจกรรมนะฮะ ที่เห็นรกๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ตอนนี้กิจกรรมนี้เราเรียกว่าการ ปลูกพืชคลุมดินนะฮะแต่จริงๆมันต้องเต็มไปด้วยของ ปอเทือง แต่ว่าปอเทืองเราหว่านแล้วไม่ได้ไถแล้วมันแล้ง มันเลยขึ้นปลายแล้วขึ้นหลายรุ่น มันก็ยังมีรุ่นเล็กที่ยังไม่โตก็มีฮะ แต่อีกประมาณสักปลูกหญ้าเสร็จอีกสัก2 อาทิตย์นะฮะหมดฝนรถเข้าได้นี่ก็จะให้รถมาตีมาเอาเครื่องตัดหญ้าคำว่าตีไม่ใช่พรวนดินนะครับ ย้ำนะครับไม่ได้พรวนดิน เพราะว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูดินเนี่ย เราจะไม่รบกวนดินเลย นะครับ และที่สำคัญกระบวนการทำแบบนี้ นะครับ มันจะทำให้สามารถกักเก็บคาร์บอนในดินได้ นะฮะปลูกพืชแบบนี้ สามารถลดโลกร้อนได้เพื่อนๆเชื่อไหมครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยต้นมันหลังจากล็อตที่แล้วที่ผมตัดไปเพื่อนๆดูนะครับเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ นี่ก็คือปุ๋ยชั้นดีเลย นะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูดินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะถอนหญ้าวัชพืชให้ดูวัชพืชตัวนี้ก็เป็นคุมดินดีเหมือนกันครับ ดูรากเขาครับ รากไปได้ไกลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ ดินกำลังอุดมสมบูรณ์ ส่วนพืชตระกูลถั่วนะครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูรากของปอเทืองนะครับเพื่อนๆนี่คือปอเทืองนะฮะ ปอเทืองนี่จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะฮะดูครับ รากเขาดีนะครับเพื่อนๆ ก็ช่วยยึดดินช่วยตรึง นะครับ ช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ ดูครับรากฝอยแตกเต็มเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ จุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย พวก จุลินทรีย์เล็กๆพวกเชื้อราไอ้พวกแบคทีเรียเชื้อราเขาจะอาศัยอยู่ในเขตรากพืชอย่างเงี้ยเช่นพวกไมคอไรซาพวก เชื้อรานะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกนี่จะคิดว่าติดดีนะเพราะว่ารอบที่แล้วปลูกฝั่งโน้นก็ เริ่มติดหมดแล้วแต่ฝั่งนี้ช้าหน่อยพอดีมีกิจกรรม ไปประสานงานที่ คณะวิศวกรรมสิ่งทอนะครับเพราะว่าโปรเจกต์ที่เราจะทำนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับย้ำอีกทีนะฮะขนาดพื้นที่ประมาณ6 ไร่ครึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วเป็นอยู่ในเขต ติดแนวชลประทานนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้วางระบบน้ำรอดูเดือนตุลาเนี่ยมันจะมีโครงการทำท่อย่อยนะครับหรือคลองไส้ไก่อะไรนี่แหละแล้วก็จะเข้ามาในแปลงนะฮะผมก็จะได้ตัดสินใจทีว่าเพราะว่าถ้ามิฉะนั้นแล้วมันต้องซื้อหัวจ้ำสำหรับ ประตูน้ำชลประทานเพื่อที่จะผันน้ำเข้าแปลงนะฮะ ส่วนระบบนี้ที่เห็นนะครับเพื่อนๆ อีก2 สัปดาห์ข้างหน้านี้เราก็จะ เอารถตัดหญ้ามาตัดเพื่อที่เป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็คลุมดินนะครับขณะเดียวกันเราก็จะทำแนวนะครับเราจะไม่ไถเลยนะครับแม้กระทั่งถนนก็ไม่ไถเนี่ยฮะแนวหลังจากปลูกหญ้าเข้าไป3 เมตรนะครับ เราจะเว้นไว้ถนนแต่ฝั่งนี้อาจจะเว้นไว้น้อยหน่อยเป็นเส้นรองก็ประมาณ2 เมตร 50แต่ด้านโน้นจะเป็นเส้นเมนถนนนะครับ ก็จะเว้นไว้3 เมตรเพื่อที่ว่าให้เครื่องจักรรอบได้นะฮะโดยเครื่องจักรที่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรนะครับเราจะใช้รถ พวกมอไซค์นะครับพวกซาเล้งแล้วก็ไว้ฉีดน้ำหมัก ไว้ปล่อยน้ำหมักหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือใช้ในไร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแต่ก็จะมาย้ำว่านี่คือถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะทำเกษตรแบบฟื้นฟูดิน หรือส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินคำว่าเกษตรอินทรีย์นะฮะซึ่งจริงๆคำว่าเกษตร อินทรีย์กับ ฟื้นฟูดินเนี่ยมันต่างกันยังไงถ้าเปรียบเทียบแล้วคำว่าฟื้นฟูดินเนี่ยจะเป็นขั้นที่สูงกว่าเกษตรอินทรีย์นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเกษตรอินทรีย์เนี่ย ก็คือ ก็จะปลูกพืชมีแนวกันชนแบบนี้แต่เขาจะไม่เน้นเรื่องจุลินทรีย์มากเท่าไหร่เขาจะไถพรวนดินอยู่ยังไถดิน รบกวนดินนะครับแต่เวอร์ชันฟื้นฟูดินเนี่ยเราก็อย่างที่บอกนะเราจะไม่มีการไถรบกวนดินนะครับปลูกพืชที่หลากหลายนะครับเพิ่มจุลินทรีย์ นะฮะ แล้วก็ ฉีดด้วยน้ำหมักโดยการเพิ่มจุลินทรีย์ท้องถิ่นหรือจุลินทรีย์ทั่วไปนะครับ เนี่ยฮะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวยังไงก็มาคอยติดตามกันนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อนๆดูนะครับข้าวโพด ข้างล่างนี่จะไม่มีหญ้าเลยเพราะเขาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แต่ข้าวโพดก็ช่วยคลุมดินได้ดีแต่ถ้าปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีก็คงยากแต่ว่าที่ต่างประเทศเขามีการปลูกพืชคลุมดินเสร็จแล้วก็เขาก็ หยอดข้าวโพดก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ความ สมบูรณ์ของดินนะครับพอดีเริ่มเห็นมีสิ่งชีวิตเข้ามาแล้วนะฮะจะมีจิ้งหรีดนะครับมีจิ้งหรีดเต้นบ้างนะครับ เพื่อนๆบ่งบอกว่าดินเริ่มมีชีวิตเดินนี่นุ่มนะครับ ดูราก พวกไอ้ เนี่ยนะครับ พวกวัชพืชแล้วเพื่อนๆบางคนก็จะถามมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าปลูกแบบ ฟื้นฟูดินเนี่ยแล้วจะมีการบริหารจัดการหญ้ายังไงจะหรือวัชพืชยังไงนะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบหนาแน่นนะครับเพื่อนๆแปลงที่ท่านเห็นเนี่ย ผมจะปลูกหลักๆคือกล้วยน้ำว้านะครับเพราะว่าเราส่งเสริมปลูกกล้วยน้ำว้าอินทรีย์เกรดพรีเมียมนะครับก็คือเราจะปลูกไร่หนึ่งเนี่ย ได้168หลุมแต่ว่าแต่ละหลุมเนี่ยเราจะปลูกกลุ่มหลุมละ6ต้นนั่นเลยนะครับปลูกเป็นกอขึ้นมาเลยโดยใช้หน่อเพาะเลี้ยงในเยื่อนะครับซึ่งหน่อชุดแรกเนี่ยก็จะออกประมาณ ปลายเดือนนี้หรือประมาณต้น ตุลาคมนะครับก็ฝาก ให้เพื่อนๆที่จองไว้ล็อตแรกก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนล็อตถัดไปก็ประมาณเดือนมีนา เพราะอะไรครับเพราะว่าการทำไมต้องใช้หน่อเพาะเลี้ยงในเยื่อนะครับก็จะมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้หน่อขุด ก็คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆการทำเกษตรแบบฟื้นฟูดินหรือว่าการทำแบบ เกษตรแบบหนาแน่นหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า density farming ก็หมายความว่าปลูกพืช นะฮะ ที่หนาแน่นแต่มีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าเราปลูกระยะที่ปลูกที่ว่าได้168หลุมเนี่ยเราจะปลูกเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับระยะห่างหลุมหลุมถึงหลุมเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ มันจะยาว3เมตร50นะฮะแต่ข้อดีปลูกแบบนี้เวลาเราคำนวณแนวช่องไฟหรือแนวคอลัมน์เนี่ย แนวหน้าแถวหน้ากระดานที่ว่ามือแตะด้านข้างเนี่ยมันจะห่างมันจะไม่ใช่3เมตร50มันจะ ล่นระยะทางเข้ามาจาก3เมตร50เหลือ3เมตรกับ3เซนนะครับซึ่งประหยัด พื้นที่ไปได้ความยาวไปได้47เซนใช่ไหมครับเพื่อนๆมันเลยเป็นที่มาว่าทำน้อยได้มากซึ่ง Arita Farm เราจะเน้นเรื่องนี้มากนะครับ แล้วก็โมเดลที่ทำที่เล่าให้ฟังนี่ก็คือว่า1ไร่168หลุมนะครับเพื่อนๆคิดตามนะครับ แล้วก็หลุมละ 6 ต้นนะฮะปลูกเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับ มันจะได้168คูณ6มันจะได้เท่ากับ 1,000 กับ 8 ต้น ก็ตีซะว่า 1,000 ต้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่งปกติทั่วไปเขาปลูกกล้วยก็ประมาณ4คูณ4มันจะได้ประมาณไร่ละ100ต้นเพื่อนๆเห็นไหมครับเราได้มากกว่า10 เท่า นะครับ10 เท่าก็เท่ากับว่าเราย่อ10 ไร่มาไว้ในไร่เดียวนะครับเพื่อนๆว่าสุดยอดไหมครับทีนี้แล้วการย่อแบบนี้มันดียังไงแล้วเพื่อนๆทุกบางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะมันไม่ถี่ไปแล้วครับ จะย้อนภาพให้ดูอย่างนี้ครับลองไปดูนะครับเพื่อนๆเราปลูกห่าง3 ไม่ได้10แต่ปลูกเป็นกอนะฮะแล้วกอเราก็แต่งหน่อมันจะไม่ถี่นะครับลองไปดูกล้วยชาวบ้านทั่วไปปลูกนี่กอเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับกอใหญ่มากแล้วก็หนาไม่แต่งหน่อ นะครับของเราจะมีการแต่งหน่อแต่งใบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามโคนเราก็จะปลูกพวกหญ้าแฝกหรือหญ้าเนเปียแล้วก็ปลูกพืชตระกูลถั่ว ขมิ้นชัยขมิ้นชัน พวกไพรพวกกระชายขิงข่าตะไคร้พริกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆมันเลยเป็นที่มาของว่าการปลูกที่หลากหลายนะครับ นะฮะก็เลยเป็นที่มาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการบริหารจัดการแบบกล้วยเกรดส่งออกนะครับสามารถ พูดได้เลยก็ได้ว่าเราเป็นเจ้าแรกที่เอาการจัดการกล้วยไข่ส่งออกนะครับพอดีเมื่อก่อนผมมีประสบการณ์ ในการทำกล้วยไข่ส่งออกนะครับ มาจัดการในกล้วยน้ำว้านะครับเพื่อนๆก็เลยเป็นที่มานะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่า เราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับเพราะว่าเรารอเรื่องหน่อนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปที่ว่าทำไมไม่ใช้หน่อขุดปัญหาของหน่อขุดคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ หนึ่งเอาเรื่องแรกเลยถ้าเราหน่อขุดเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมหรือว่ารู้ได้เลยว่าจะมีการปนเปื้อนของหนอนกอหรือว่าเชื้อราเชื้อตายพายมาหรือเปล่าซึ่งเชื้อตายพายมันก็จะเกิดจากกลุ่มเชื้อราที่ชื่อว่า Fusarium oxyspirum นะครับเป็นกลุ่มฟูซาเรียมนะฮะ ซึ่งหรือบางทีที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า Panama disease นะครับหรือว่าเป็น wilt disease ก็คือโรคเหลืองตายเหี่ยวเฉาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าได้ลงระบาดแล้วเนี่ยมีแต่ สมัยก่อนก็จะมีแต่ขุดหรือเผาไฟทิ้งทำลายทิ้งนะฮะแต่โชคดีหน่อยเราก็จะมี ตัวบาซิลัส16 ชนิดของ กลุ่มของอาจารย์วิโรจน์ดินเกื้อกูลอะไรเงี้ยที่มาช่วยแล้วก็พวกจุลินทรีย์ต่างๆนะฮะเพราะว่าการทำแบบนี้ถ้าเราทำให้ ชุมชนจุลินทรีย์เข้มแข็งเลยเนี่ย มันจะทำให้โรคพวกนี้ก็จะเข้ามาทำให้พืชมีภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่าพวกจุลินทรีย์ก็จะช่วย ป้องกันช่วยฆ่าช่วยต่อต้านอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้ที่ว่าหน่อหนึ่งละไม่ปนเปื้อนพวกเชื้อราไม่ปนเปื้อนไม่หมนพวกหนอนก่อสองคือเราไม่สามารถควบคุมอายุหน่อ ได้ว่าหน่ออายุ แก่อ่อนอายุมากน้อยยังไงเพราะว่าเวลามาปลูกมันก็จะ ให้ผลผลิตที่ไม่เท่ากันฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าเราต้องใช้หน่อเพาะเลี้ยงในเยื่อนะครับเพื่อนๆแต่หลังจากนั้น พอเกษตรกรที่ร่วมโครงการเขามีหน่อเป็นของตัวเองแล้วเราอาจจะก็ต้องใช้หน่อของตัวเองได้อย่างนี้ก็ไม่ซีเรียสขอให้ล็อตแรกนี่ให้เพื่อนๆ ที่ร่วมโครงการมีประสบการณ์นะฮะโครงการนี้ดียังไงครับ เราก็จะมีประกันราคานะครับ รับซื้อในราคาประกันนะฮะ เดี๋ยวเท่าไหร่มันจะมีอยู่ใน คู่มือส่งเสริมการปลูกนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยฮะ ในกระบวนการผลิตปลูกกล้วยเนี่ย หลังจากเราตัดผลผลิตเอาลูกกล้วยเอาเครือกล้วยไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีของทิ้งจากกระบวนการก็คือลำต้นนะ ปกติเขาก็จะเอาไปให้ปศุสัตว์กินหรือไม่ก็ทิ้งเป็นปุ๋ยไปนะฮะ แต่โครงการของเรานี่จุดแข็งคือเรารับซื้อด้วยครับเพื่อนๆ เราจะรับซื้อผลผลิตต้นกล้วยเพื่อว่ามาสกัดเอาเส้นใยกล้วยนะครับ เพราะว่าเราทางบริษัท Arita Farm เราเนี่ยเราก็มีดีลกับโรงงานนะครับฉะนั้นสุดท้ายก็จะฝากเพื่อนๆว่าถ้าท่านใดสนใจนะฮะเมื่อดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะแล้วก็ถ้าสนใจปลูกก็สามารถทักมาได้นะครับ กับผมอุดดี้ณัฐวัฒน์จันทร์พวงนะครับ นะฮะเบอร์โทรก็ 0947799354 นะครับยินดีที่จะ พูดคุยนะครับ เพราะว่านี่คือทางรอดของเกษตรกรไทยนะครับ เพื่อนๆสำหรับเช้านี้ก็คงกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ